เช็คเช็คเช็ค one two โอ้โหมันคือดังดีแท้วะ มันจีล้นป่ะลองดูว่ามันล้นไหมอ่ะลองเคาะดู อ้าวเฮ้ยเนื้ออยู่ไหนวะ
หน้าพี่อะ
อ่ะลองดูเคาะเลยไอ้สีแดงน่ะ เอาใหม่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  เดี๋ยวนะ
ตรงไหนที่ไหนวะ
โปรดิวเซอร์
มันต้องคลิกนี้ให้มันวิ่งมาสุดนี่กัน
อ๋อ โอเค
แล้วก็
ห้องอัดเสียงของอาจารย์ชายน้อย
อันนี้ปุ๊บมัน จะเล่นของมันเลย
ครับ แต่ก็แค่อยู่กับตัวเลข
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มิวโอเคมิวไว้แล้ว สองลายนี้มิวเสียงมันจะบอกออก กดแดงนี่อยู่ปุ๊บแล้วมันก็จะวิ่งของมันไปเอง
โอเค
เปิดได้นะ แต่หมายความว่าคือเปิดฟื้นแล้วก็ต้องรีบปิด
ครับ อ๋อ ครับ ท่อนเดียวนะท่อนเดียวนะ
ลองดูก่อนว่าซาวมันจะบานไหม
ท่อน โอเค
เบสมันจะล้นไหมลองดู
อ่า
บนสังเวียนลูกหนัง ต้องรวมพลังรวมใจเราให้เป็นหนึ่งฝันอยู่ไม่ไกลก้าวไปให้ถึงต้องเป็นที่หนึ่งเหมือนวันที่ผ่านมา นักสู้เมืองสองแคว จะไม่ยอมแพ้ด้วยหัวใจที่แกร่ง กล้าเสียงเชียร์ชาวเขื่อนจะย้ำเตือนปลุกวิญญาให้รักษาแชมป์ประเทศไทย เราชมรมชาวเขื่อนรักชมรมชาวเขื่อนเชียร์ชมรมชาวเขื่อน จากชนโอ้ไม่ไหว